สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Naruto Vibration Star นะฮะกับตัว UCHIHA SASUKE นั่นเอง ซึ่งหน้ากล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะด้านข้าง อ่าด้านหลัง อ่าอีกด้านหนึ่ง ฮะด้านบน และก็ด้านล่าง ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สองนะของซาสึเกะที่ออกมาในลายนี้นะฮะ เราจะมาแกะดูรีวิวกันข้างในเลยมา อ่าลักษณะกล่องเป็นแบบนี้นะครับนี่ อ่าตอนนี้จะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวเหมือนกัน อันนี้จะมาแบ่งเป็นครึ่งบนครึ่งล่างนะฮะผ้าคาดเอวฐาน มีเสาแล้วก็มีปลอกดาบกับดาบแยกมาอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้ นี่ เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวครึ่งบนนะฮะอันนี้ก็จะมาติดกับหัวมาเลย ตัวเสื้อจะออกมาในโทนเป็นเหมือนน้ำเงินนะ ไม่ได้ขาวจั๊วนะฮะจะเล่นสีเป็นโทนทึบมาเลย นี่ แบบนี้หน้านะฮะที่ตาจะเป็นอืม จะเป็นอะไรเรียกอะไรนะ จำชื่อไม่ <laughs> โอเคก็จะมาเป็นในโทนลักษณะนี้นะฮะ หน้าหล่อนะฮะอันนี้แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยเหมือนนะเอาจริงๆนี่ นะ ส่วนครึ่งล่างนะครับก็จะมาเป็นลักษณะ แบบ ออกท่าทางแบบนี้อยู่ นี่ ชึบ อ่าอันนี้ นี่จะไม่มีไฮไลท์ส่วนไหนพิเศษนะ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไอ้ผ้าคาดเอว นะครับนี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฐานนะฮะอันนี้นี่ชึบ แล้วก็เป็นเสาค้ำ อ่าตัวนี้จะเหมือน Naruto ตรงที่ว่ามันไม่มีรูเสียบที่ขานะฮะแต่ว่าจะเป็นเสาเสียบข้างหลังอย่างเดียว และอันนี้ก็จะเป็น ตัว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลอกดาบนะฮะแล้วก็ เป็นตัวดาบมาให้นี่ นะมานี้ซึ่งท่าของมันก็คือ อ่ะเดี๋ยวลองประกอบดู นะฮะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ ตัวดาบน่าจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะ อืม อ่ะ ก็ประกอบมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ รายละเอียดก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะตัวนี้ เอฟเฟกต์ของเขาคือจะเป็นการถือดาบกับตัวมือที่ประสานอินอยู่อย่างนี้ นี่ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะความตั้งอ่ะจะเสียบข้างหลัง นะ อ่ะ เสียบข้างหลังแล้วก็ไปเสียบกระฐานแค่นี้เอง อ่าจะไม่ได้มีเดือยที่ขาเอาไว้ล็อกตรงนี้นะฮะทั้งสองข้างเลย อ่าจะเป็นเสียบเฉยๆอย่างนี้เลย อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะหมุนให้ดูแล้วกัน อืม อ่า ก็เป็นซาสึเกะในอีกท่าทางหนึ่งนะที่ไม่ค่อยได้ทำออกมาเท่าไหร่ อ่าถือว่าท่าเท่มากเลยตัวนี้ ส่วนตัวผมว่าหน้ายังไม่ค่อยเหมือนนะถ้าเอาจริงๆแล้ว อ่า ส่วนความสูงของตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ สิบแปดเซนนะตรงนี้ถึงตรงปลายผมเนี่ยอยู่สิบแปดเซน ซึ่งก็มันก็นะอยู่ในลักษณะท่าก้มเหมือนกันแต่ถ้าฐานยาวเนี่ย มันจะอยู่ที่สิบแปดเหมือนกัน นี่ตรงนี้ถึงตรงนี้ อันนี้ก็อยู่สิบแปดนะสูงก็อยู่สิบแปด ไซส์ก็จะประมาณนี้นะฮะกับตัวของ Vibration Star ตัวนี้มันไม่ได้แบบลอยอยู่ข้างบนเนาะมันวางอยู่กับพื้น ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เรามารีวิวให้ดูกันในวันนี้นะฮะกับตัว Naruto Vibration Star กับตัว UCHIHA SASUKE นั่นเองซึ่งเป็นตัวที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วเอาไว้ว่าลองไปย้อนดูแล้วกันนะฮะว่างานนี้ออกมาหลายตัวและหลายท่าหลายทางแล้วก็หลายตัวละครพอสมควรอ่ะก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO Toys ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ